ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Wing Zero Custom ตัวนี้นะฮะ VER KA นะครับ ก็จะประมาณนี้นะที่ผมต่อไว้ แต่ยังไม่ได้ติด decal นะครับ นี่ มีดาบ beam saber สองอัน แล้วก็จำนวนมือเปลี่ยน action มือได้นะฮะ เห็นไหมแล้วก็มีโล่ที่ไว้แปลงเป็นเครื่องบินได้นะครับ นี่นี่เป็นไงสวยไหม อ่าผมชอบมากเลยตัวนี้ สวยจริงๆ เหมือนนางฟ้าเลย นะครับผม ก็สำสำหรับการต่อตัวนี้ก็ประกบไม่ยากครับ ละเอียดดี ผมชอบตรงส่วนของขามากเลยครับร่องลึกมากครับทีนี้ยังไม่ได้ตัดเส้นนะ แต่ถ้าผมได้ตัดเส้นน่ะน่าจะสวยคมกว่านี้แน่ๆ ต่อไม่ยากเลยของบันไดแบบนี้นะฮะ แนะนำนะครับให้ซื้อเก็บไว้มาต่อไว้โยนตู้สวยๆเลยครับ แล้วก็มี detail ปีกตรงนี้มันตรงนี้มันหุบได้ นะแล้วก็ดูข้างหลังตรงนี้ นี่ อ่า แล้วก็ได้ action base ด้วยนะ ลืมบอก นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย อยากให้ผมต่อตัวไหนก็รีวิวกันเข้ามาได้เลยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาเลย นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ